นี่ตรีบรรยากาศริมแม่น้ำเจ้าพระยาแหล่งรวมไลฟ์สไตล์คนเยอะขนาดเนี้ยนึกไม่ออกเลยเนี่ยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นอะไรมาที่เนี่ย
เป็นผู้ค้าไม้ไงแบบที่เธอบอกไว้อ่ะอ่าจำได้ป่ะ
ฉันหลอกไงฉันไม่ได้เป็นฉันเป็นนักเรียน
แหมแอบมาดูสาวๆสิไม่ว่า
เปล่า
ชิว
ไม่ได้อะไรเลย
นี่เราจะเล่าให้ฟังว่าที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะเมื่อก่อนเขาเรียกว่า
อ๋อ
East Asiatic
อ่ะฮะ
ซึ่งเป็นสถานที่ขนถ่ายไม้สักระหว่างประเทศเลยนะ
อืม
โอ้ไม่ธรรมดา
โหอย่างนี้แสดงว่ามันก็ต้องเป็นจุดเริ่มต้นของการค้าไม้ระหว่างสยามกับยุโรปอะไรอย่างนี้เลยป่ะ
ใช่ แน่นอนแน่นอนอาจจะมีความรู้ดีมากอ๋อไม่ธรรมดา
อ๋อไม่ธรรมดานะ <laughs> เออ
<laughs> นี่
ฮะ
กลัวความสูงไหมเธอ
ก็ กลัว <laughs> กลัว
เราอยากไปนู่นน่ะนู่นน่ะ
เราอยากไปเดินตรงนู้นมากกว่ามันแบบมันเป็นโกดังแบบวินเทจด้วยนะ
หานุ ฮะ โหยน้องอ่ะน้องดูนู้นดิ อยากนั่งอ่ะเอเชียทีสกายอ่ะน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 ะ น้องกลัวฮะ น้องไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ดูแลเองไปไปเชื่อพี่เดี๋ยวพี่ดูแลเอง ไปเลย เร็ว มุ่งหน้าสู่
<laughs> ไม่เอา
<laughs> ว่าไงน้องเป็นไรอ่ะเนี่ยอยู่ข้างหลังแล้วไปยัง
ไม่เห็นเป็นไรเลยไม่กลัว พี่อะเป็นทหารมาแปดปี
สถานอะไร สถานอากาศ
ทหาร
<laughs> ยืมเข้ามาเมื่อกี้ อันนี้เป็นไรหูแดง <laughs> เขินนะ
มันร้อน
มือสั่นเลยนะเธอ
มัน อยากจะขึ้น เรือกลับบ้าน
อ่าน้องน้องไม่ต้องเป็นห่วงพี่อยู่ทั้งคนไม่ต้องกลัวแล้วตอนนี้ก็อยากจะบอกว่า
ไปก่อน อะไร
อึ๊บอึ๊บหนึ่งสองชิว
อ่าจะไปเล่นรถไฟเหาะตีลังกาก็ไม่บอกอ่าเดี๋ยวพาไป
บัตรสองที่พร้อมแล้ว
ไปไหน
พี่เลี้ยงพี่จ่ายตังค์เพราะฉะนั้นน้องห้ามเบี้ยว
ไปไหน
ไปชื่นชิงช้าสวรรค์กัน ให้ไวให้ไว
พี่เป็นทหารมาแปดปี
เป็นไง เป็นไง นี่หันทางนี้สิ บรรยากาศมุมสูงของแม่น้ำเจ้าพระยา หาชมไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะ ทำไมถึงกับถอนหายใจเลยล่ะ
บางทีเนี่ย โลกของเรามันก็กว้างใหญ่เกินไปสำหรับ ผู้ชายตัวเล็กๆอย่างนนท์บ้าง
บางที นนท์ก็ตัวใหญ่เกินไปสำหรับที่นั่งชิงช้าสวรรค์เล็กๆแบบนี้นะ <laughs> เอาอะไร เธอไม่ต้องกลัวแล้วโถบรรยากาศอาจจะสวย เอางี้ปล่อยนนท์กลัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าคำถามประจำสัปดาห์กันดีกว่าค่ะ คำถาม สัญลักษณ์ดังกล่าวเป็นสัญลักษณ์ของอะไร หนึ่ง จุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก สอง ปุ่มปรับเบาะด้านผู้โดยสาร
โดยพิมพ์ เอส โอ เว้นวรรคแล้วตามด้วยคำตอบ ส่งมาที่ เอส เอ็ม เอส เบอร์ สี่หนึ่งหก สี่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  ครั้งละ สาม บาท เพื่อลุ้นรับของรางวัลจากทางรายการค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆ บรรยากาศสุดโรแมนติกนะครับผมที่นี่ Asiatique The Riverfront นั่นเองครับ ศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ยามค่ำคืน ริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ใครที่ได้มาเขาน์ดาวน์เนี่ยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก โรแมนติกมาก สนุกมาก แล้วก็บอกเลยว่าปีหน้าเขาก็จะมีอีกด้วย
ทุกอย่างมาก เขาจัดทุกปีและจัดแบบอลังการยิ่งใหญ่ นี่ถ้าใครมาเป็นคู่สวีทรับรองว่าอุ้ยมดขึ้น
ใช่ครับผมเอเชียทีคนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตรงข้ามซอยเจริญกรุง
ค่ะ
เก้าสิบสาม ครับ เดินทางได้โดยทั้งรถเรือก็มาได้นะครับ รับส่งฟรีตั้งแต่ สี่โมงเย็นถึง ห้าทุ่มครึ่งครับสำหรับใครที่อยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเชียทีคไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ
และยังมีทาง Facebook ของทางเอเชียทีด้วยนะ ใครอยากติดตามข่าวสารอะไรก็เข้าไปดูกันได้ค่ะ
ครับผม
และนี่ก็คือเรื่องราวของรายการใครก็ไฮบริดได้ by Honda Hybrid ที่จะพาคนรุ่นใหม่อย่างเราๆ ไปสัมผัสกับประสบการณ์อินเทรนด์ต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ดังที่เขาพูดไว้จริงๆ Honda Hybrid ชีวิตทันสมัยใครก็ไฮบริดได้ แถมเขายังจัดเต็มเรื่องความมั่นใจให้อีกระดับ ด้วยการรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดเพิ่มเป็น สิบ ปีเต็มด้วย แหมได้ใจไปเต็มๆเลยค่ะ สัปดาห์หน้าเราจะไปไฮบริดกันที่ไหนกับรถยนต์ Honda Hybrid รุ่นใดต้องติดตามกันนะคะ